หัวใจยังขวางเอาเสียงลำร้องเขาใส่ แทนดวงใจคิดฮอดเจ้าเอาไม้ใส่แค้น แทนดวงใจคิดฮอดเจ้าอีสานเศร้าแม่นบ่ลืม
นี่ไม่อยู่
นั่งซึมนอนซึมคิดถึงพี่ อย่าเศร้ามาไกลเลยเด้อวัดดึกด้วยเนี่ย
ฮะ
อย่าเศร้ามาไกลปานนั้น
เดี๋ยวมันบูดดิ
คอยว่าเสื้อใจคอยเด้
เต้มันเป็นอย่างลามันเป็นอย่าง เป็นอย่าง
บางนี่กับเมียนี่มันมาถือกัน
ที่มันเป็นอย่างห้าเป็นมันมันเป็นอย่าง
อ่า มันเอากันแล้วคันมันไกลกันเพราะฉะนั้นยืน
เต้ใกล้กันบ่ได้บ่
ยืนอยู่ไกลๆอย่ามาไกลคอย
เอาทั้งนี้ก็ได้ตัวละทั้งนี้ก็ได้ทั้งนี้ได้อยู่สันนั่นเนี่ยกระแทะกระแทะเข้ามาสิอ่ะ ไป
นั่งซึมนอนซึมคิดถึงพี่ อยู่ทุกวี่ทุกวันและนั้นไป หา หงเป็นหงแต่อย่างน้องนั้นเป็นกา ร เม็ดหน้าขอเสียงนี้แทนใจ บรรยายความมองไงแทนดวงใจเราอ่อมอ่อมเกิดมาบุญบ่พร้อมลดจนให้ ห่างอีสาน แสนสงสาร โอ้ โอ้ โอ้ยลันนา เออเบิดกระบวนสมคนแล้วสิถอยพาละเลิกคือพองานอยู่หน้าอีท้องย่อยสิสั่งก่อน เจ้าผู้เคลื่อนคาดก่อนซุ้มสี่และซุ้มสาม งามแท้บ่แฟนรักคักกะใจผู้ฟังไก่ เป็นจังหลายคุ้มค่า มาฟังลำหมอลำอ้อยอสินเจ้ามวนบ่
มอนอยู่ตัว มอนอยู่ตัวละมอนอยู่
มวนอยู่บ่อาย คุณพี่ขามักอยู่บ่
ไอ้กับมอนได้ใจนี่นะ
จังรอท่าว่าอยู่โดนหรือพี่มักจะโดนโพ้นบักพริกอยู่ในโอกบ่ใช่เอ่ยหรือมักผมดัดโยกแบงล้อนสีปลาย มักน้ำกายน้ำเนื้อ หรือความลัง บอกน้องแน่ บอกน้องแน่หรือมักเพ่มักผ่าของน้องที่นุ่งถือ มักนิ้วมือบ่หรือเจ้ามักนิ้วเท่าให้เว้าต่ออีนางสา ไฟสิฟ้าแฟนมา แฟนมา ไปอยู่นอนเคียงเพียหรือมาก่อนลำน้องอาจารย์นี่สิบอกแต่งแบ่งให้พวกพี่น้องมานำทองเขาใส่กัน ปลาทุ่มนั่งยาวแน่นยังใส่ดีบนเสือห้องเด้าสวัสดลำลองผู้เดียวเนี่ย
เออ ไฟขึ้นมาอยากเดาไปเด้ ท่านเดินขึ้นมาแล้วคนอยากเดาตัว
หรือมาแขนมาคอ วางนิ้วมือนิ้วเท้ามาเว้าเพื่ออยากบาย มักน้ำใจบ่ หรือพี่ม
มักเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ
พ้นกระหันเอ้ยบนน้ำยัง ให้เอาเงินพันมาเสมอให้น้องมีหดเสียงของ
ไม่ยังเสียงห้องเป็นรันห้องเป็นเศร้าตัวละ
ห่างต้องไปบ่กิน หรือมักเสื้อมักสินละอยากดมกินคุยหอมบ่ใช่เอ้ย
สาธุ
ให้ถนอมเงินมาถ้าดองแพงเตือง อันว่าถึงทำเรื่อมซึมซ้ำน้ำออกบ่อละท้องสิย่อให้อายถวายให้ว่าผู้เดียว ไล่คิดยากดี คิดยากเด้วันนี้งานพอสถานหมด
ยากหยังล่ะคิดยากหยังอยู่น่ะ ให้อยู่นี่จะคิดยากหยัง
น้องสิเดินทางโกดทางไล่ใจอาย โทขานอนคือไฟหิวนอนจนสิ่งยางทางแห่งไก่โหกแห่งเนินเบือนล่าจะไม่ค้าง ลาเบาเอ้ยเบาเอ้ยเบาพ่อห้างพ่อไม้ผู้ยืนไม้น้ำแก่ ตาสันแลวังเสาอยู่เงาบังหึมอย่าลืมกันเด้อใหม่เมียตายตาพี่ก่อน ขันลูกอายยังอ่อนเอาหมอลำจังอีน้อง เอาหมอลำจังอีน้องไปลำลอง
ไม่หยังล่ะไม่หยังย่าหัวไม่ล่ะ ไฟดับไปซื้อกับหัววันนี้มัน
กล่อมใส่เตียงไปลำลอง กล่อมใส่เตียงใส่เมียงเมียงเอ้ย เฮ้ เฮ้ นาดอกว่านา นวลนา นานวลนาฉันปลา ไปแล้วฉันปลาไปแล้วไปแล้ว อามาเตยต้นท้ายก่อนสุดท้ายวันนี้น้อย โอ้ยพี่ชายเอ้ยยังกา เตยลำโดนเอิญอดาโอเตยมาหาลำเอาเจ้าสัก ทุกคนแล้วก็อยากกระดังทุกคนแล้วก็อยากกระดังก็ข้าว กระดวน อยากเป็นสูตรคนอยากเป็นสูตรคนนอกเก่ามันจะมอง อยากไม่ใช่ปัญหาอยากไม่ใช่ชาประกอบว่าระดาไปยอแสดงเรื่องหญิงสีทองแสดงเรื่องหญิงสีทองราไปยอหอมาข้าไม่ไหวข้า ให้เจ้า มาซ้อยาสุเองฉันก็เสียง เจ้าเอาแต่บุญ ให้เอาโยแม่ละทะลังโอ้ฟัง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 โอ้ฟัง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 พี่น้องฟังให้ทันสมัย ข้าวเรื่องเราไปไหน ข้าวเรื่องเราไปไหนเรื่องของสดใสจะเลิกตามที่มาหาความสุข ที่มาหาความสุขพี่หมอลำนี้มันทันสมัย ตกจากสัน ตกจากสันพันชมวยทหารชมนาชม หนูหนูใครไปไม่ลาหนูหนูใครไปไม่ลาจะหูชักหามันซอยมันเตือนพยักก็มีก็บ่ได้เรื่องมันเปลืองแปลงที่เขาจะเผาช่องผู้ช่องทำเผาช่องผู้ช่องทำอย่าลืมช่องทำป่าช่องป่า กินแล้วโอ้โหเขาสู่เรื่อง
ดังลูกดังลูก
ช่างมันช่างมันพอเกิดพนักไม่เคยสีเสียรังมาไปเริ่มกาลสีลืม อาสีลืมทำดอน เจ้าภาพก็สิเมื่อบันละเด้อขอให้มีความสุขความเจริญเด้อแม่เอกเด้อและน้องสาวหลานน้องยังละเจ้าบ่าว
เอาล่ะให้พี่รวยอยู่แล้วขอให้รวยขึ้นไปยิ่งๆแล้วกันค่ะสำหรับน้องโอเป็นบอก ทั้งนั้นบอกแน่นอนยังบอก ยังเสียงเบิร์ดบอก อากาศขออนุญาตเอาไว้สมีแล้วกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้เจ้าภาพเฮามีความสุขความเจริญเด้อยายเอกเด้อ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครองเจ้าภาพเฮานอนหลับก็ให้ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชติโทษหายอย่ามาพานมารหายอย่ามาเบียดสุขีสุขขังสตังไม่ใช่ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อมื้อนี้ผู้ขาหมอลำทองยอยและยายสุริโยเอลสดินน้องสลาชบาไพพรและก็น้องนาตักกุลชัยขอกล่าวเข้ามาสวัสดีค่ะ
งานหน้าเจอกันใหม่ค่ะ